เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียวใน IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมมาได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดเข้ามาที่ Google ตามผมมาแบบนี้ผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมเลยกันนะว่า KMKTH แบบนี้เนาะ อ่ะพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เราได้กดเข้าไปกันได้ผมก็ที่ในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็มีได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะก็สำหรับใครผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครสมาชิกกันไปได้เนาะ อ่ะพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีและกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้นะผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันด้วยเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมไปเจอนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเพื่อสำหรับใครนะครับผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วและอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไปเลยนะผมกดกันไป แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดกันในส่วนตัวด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตัวด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครนะผมที่ไม่มียอดกันในส่วนตัวด้านนี้แล้วอยากที่จะทำการผมเพื่อเติมเงินมาใช้การเนาะก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาเติมเงินเนาะ อ่ะเราได้กดเข้ามาแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินผมในหน้าต่างการเติมเงินเขาจะเป็นอย่างนี้เลยผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้เนาะและยังจะมีช่องทาง6ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพื่อสำหรับใครนะผมที่สนใจอยากจะเติมเงินช่องทางไหนหรือสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันไปได้ตามที่สะดวกใน6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาเติมเงินกันแล้วหรือมียอดเงินอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถที่จะกดกลับมานะผมในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเราก็เลือกแพลตฟอร์มของเราไปก่อนนะผมแพลตฟอร์มของ IG เนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่เนาะ หมวดหมู่นะผมเราจะทำการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียวก็เลื่อนหาดูดีๆเนาะ อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะพอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่แบบนี้คราวนี้เราก็เลือกบริการนะผมบริการจะมีเป็นแบบนี้ให้กับเราได้เลือกเราก็เลือกกันไปเนาะ อ่ะผมจะเลือกนะผมอันแรกเลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้ก็ลืมบอกแล้วผมเลือกอันนี้เนาะผมเลือกอันแรกนะผมท่านอยากจะเลือกอันไหนก็เลือกได้เนาะเลือกตามมาก็เลือกได้เนาะอ่ะแล้วพอได้เลือกทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วทีนี้ให้เราได้กดกลับมาในคลิปเรียว IG ของเราเนาะก็คลิปนี้อันเดียวอยู่แล้วผมก็กดคัดลอกลิงก์มาเนาะ แล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว IG เรากันมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวาง อ่ะพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้ได้ใส่จำนวนในการได้เพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทางนี้แล้วตรงนี้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ อ่า แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมได้เราด้วยว่าสั่งซื้อกันเสร็จสิ้นแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้สั่งซื้อกันไปผมอยากที่จะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงเนาะพอเห็นแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมจะประวัติการสั่งซื้อเนาะพอได้กดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อแล้วผมเพื่อเราจะมาดูยอดหมวดหมู่กันเนาะหรือว่าออเดอร์ที่เราทำการกันไปเนาะเขาได้มีหน้าต่างเป็นแบบนี้แล้วผมก็จะมีการแจ้งบอกยอดมาให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เนาะอย่างเมื่อกี้ที่ทำการกันไปผมก็มีการแจ้งบอกกับทางเว็บไซต์มาว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ให้เรากลับไปก่อนเลยผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะและก็เพื่อสำหรับใครผมที่เข้ามาดูวันส่วนเนาะประวัติการของซื้อกันอยู่แล้วแล้วเข้ามาเห็นแบบนี้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรารอเรื่องกันอยู่หรือว่าเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันอยู่แล้วในระหว่างนี้เราเกิดที่สนใจเราทำการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในส่งเว็บไซต์ หรืออยากที่จะดูอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในส่วนเว็บไซต์หรือคือบริการเพิ่มเติมอะไรต่างๆเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะเพราะว่าในหน้าต่างบริการนะผมหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เนาะหรืออยากที่จะเข้ามาทำการหรือจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลาก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้หรือจะเข้ามาดูกันได้ในส่วนหน้าต่างตรงนี้เหมือนกันเนาะหากใครสนใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ครับผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครนะครับผมที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามอะไรต่างๆกันในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเนาะแล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางในการแก้ปัญหาขึ้นมาให้กับเรา2ช่องทางแบบนี้นะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงเนาะก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในการแก้ปัญหา2ช่องทางนี้เพื่อไปแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบนี้ง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วเพื่อสำหรับใครนะครับผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์ไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วเข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักครับใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ <coughs> อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้ง่ายๆแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแนะนำเพื่อนกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามาแล้วได้ส่งการแนะนำเพื่อนนะผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆเลยเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะเพื่อใครที่สนใจเดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาใช้งานหรือเดี๋ยวเข้ามาทำตามอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วตอนนี้นะผมเว็บไซต์ KMM ในตอนนี้เนาะหากใครดูผมอยู่ตอนนี้เนาะเว็บไซต์ KMM นะผมมีเวอร์ชันไปแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่แล้วเกิดสนใจอยากใช้งานเว็บไซต์ KMM ไปแบบยาวๆหรือสนใจอยากใช้งานแบบง่ายๆเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ไว้บนมือถือของท่านหรืออุปกรณ์ของท่านที่ท่านสะดวกไว้บนอุปกรณ์ของท่านได้แล้วด้วยเนาะอ่ะก็ง่ายๆแบบนี้ผมสำหรับเว็บไซต์ KMM เนาะเผื่อสนใจอยากจะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันไว้ใช้ก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้ได้เนาะ อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาด้วยเดี๋ยวผมจะลองพากลับมาดูที่ยอดวิวคลิปเรียวเรากันดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวลองรีหน้าจอกันดูเนาะ โอ้แล้วก็นี่เลยนะผมเราจะได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียว IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะแล้วก็แถมยังจะมีการแถมเพิ่มขึ้นมาแล้วแบบนี้ด้วยผมการแถมขึ้นมาเป็นเข้าตัวแบบนี้ด้วยเนาะแล้วขั้นตอนก็ยังง่ายแบบนี้ด้วยผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเข้ามาทำตามหรือเดี๋ยวเข้ามาทำการเนาะผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมให้ท่านได้กดเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อให้ได้ไปใช้งานหรือเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายกันได้ผมไปในเว็บไซต์เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ได้เข้าไปใช้งานหรือเข้าทำตามอะไรต่างๆกันในเว็บไซต์เนาะและหากว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถได้ไปแจ้งปัญหาแอดมินได้ถ้าผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมกับการแจ้งปัญหาแอดมินในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ผมในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหากว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือถ้าใครที่ดูกันไปเลยไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรหรือให้ไปกันได้ก็ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ